การพัฒนาในเขตพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ศูนย์รวมการลงทุนทางเศรษฐกิจขนาดใหญ่จากนานาชาติ เป็นนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลในการขับเคลื่อนประเทศตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ซึ่งในอนาคตพื้นที่ อี อี ซี มีความจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรน้ำเพิ่มมากขึ้น และอาจกลายเป็นพื้นที่เสี่ยงต่อการขาดแคลนน้ำทั้งด้านอุปโภค บริโภค การเกษตร การท่องเที่ยว และอุตสาหกรรม คณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือกนช.ได้มีมติเห็นชอบในหลักการ โครงการพัฒนาแหล่งน้ำและการจัดการทรัพยากรน้ำเพื่อรองรับเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ยี่สิบ ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นการพัฒนาแหล่งน้ำผิวดินและน้ำใต้ดินอย่างเต็มศักยภาพ แต่พบว่ายังคงมีความเสี่ยงการขาดแคลนน้ำ หากโครงการพัฒนาแหล่งน้ำไม่สามารถดำเนินการได้ตามแผนงานที่วางไว้ และความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศ การผลิตน้ำจืดจากน้ำทะเลเป็นทางเลือกที่สำคัญในการเพิ่มน้ำต้นทุน ซึ่งเป็นหนึ่งใน สามสิบแปด โครงการภายใต้โครงการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อรองรับเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก เพื่อแก้ไขปัญหาความเสี่ยงในการขาดแคลนน้ำ สร้างความเชื่อมั่นต่อการพัฒนาในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้ศึกษาโครงการผลิตน้ำจืดจากน้ำทะเลครอบคลุมทุกมิติ ทั้งในเรื่องพื้นที่ตั้งของระบบการผลิต กำลังการผลิต การคัดเลือกเทคโนโลยี ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อสิ่งแวดล้อม โครงสร้างราคาค่าน้ำ กฎหมาย นโยบาย ข้อจำกัดในการลงทุน และรูปแบบการลงทุน พบว่าจากสองพื้นที่ศักยภาพ คือเมืองพัทยา และนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด โดยในพื้นที่ที่เหมาะสมที่สุดของพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด คือบริเวณหาดหนองแฟบ ทางด้านซ้ายของนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด ตำบลมาบตาพุด อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง เทคโนโลยีที่เหมาะสมที่สุดในการนำมาใช้ คือระบบผลิตน้ำจืดจากน้ำทะเลแบบ Reverse Osmosis หรือระบบ อาร์ โอ เพราะเป็นระบบที่มีการบำบัดที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด ได้คุณภาพน้ำใช้ที่เหมาะสม และคุ้มค่าในการลงทุน ด้านกำลังการผลิต จากการวิเคราะห์สมดุลน้ำในพื้นที่ สามสิบ ปีย้อนหลัง ในปีน้ำมาก จะมีน้ำต้นทุนปีละ เจ็ดร้อยแปดสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร และในปีน้ำน้อย น้ำต้นทุนมีเพียงปีละ สามร้อยยี่สิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้น ซึ่งวิเคราะห์ว่ายังคงมีความเสี่ยงที่จะขาดแคลนน้ำในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า ที่จะมีความต้องการใช้น้ำเพิ่มสูงขึ้น ถึงปีละ เก้าร้อย ยี่สิบแปดจุดสองสอง ล้านลูกบาศก์เมตร ดังนั้นกำลังการผลิตที่เหมาะสมขั้นต่ำจะต้องผลิตได้วันละ สองแสน ลูกบาศก์เมตร เพื่อรองรับการขยายตัวของพื้นที่ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และเพิ่มกำลังการผลิตในพื้นที่เมืองพัทยา นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดอีกวันละ หนึ่งแสน ลูกบาศก์เมตร ภายในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ จึงจะสามารถลดความเสี่ยงการขาดแคลนน้ำ สร้างความเชื่อมั่นต่อการขยายการลงทุนในพื้นที่ อี อี ซี ได้ทุกมิติ ซึ่งเมื่อวิเคราะห์ตามหลักเศรษฐศาสตร์ สาม ประเด็น คือ วิเคราะห์มูลค่าน้ำต้นทุนจากการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ วิเคราะห์และประเมินความเสียหายทางการเงิน ที่เกิดจากการขาดแคลนน้ำในพื้นที่เมืองพัทยา และนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด และวิเคราะห์เพื่อตั้งราคาค่าน้ำจากการผลิตน้ำจืดจากน้ำทะเล โดยพิจารณาจากความต้องการของกลุ่มผู้ใช้น้ำในพื้นที่ การก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการบริหารจัดการน้ำ และพิจารณาร่วมกับการใช้น้ำผิวดิน พบว่า กำลังการผลิตที่วันละ สองแสน ลูกบาศก์เมตร คือจุดที่คุ้มค่าด้านราคาและการลงทุนมากที่สุด โดยจะมีราคาต้นทุนการผลิต ยี่สิบสองบาทสิบเจ็ด สตางค์ และราคาค่าน้ำจืดจะอยู่ระหว่าง ยี่สิบสามบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ถึง ยี่สิบหกบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ซึ่งเป็นราคาที่มีความเหมาะสมด้านการผลิตและการลงทุน และเพื่อประโยชน์สูงสุดให้กับทุกภาคส่วน จากการวิเคราะห์ผลตอบแทนของโครงการ และการศึกษาการร่วมลงทุนระหว่างภาครัฐและเอกชน ในอุตสาหกรรมผลิตน้ำจืดของต่างประเทศ พบว่ารูปแบบการลงทุนที่เหมาะสมที่สุด คือรูปแบบ บี โอ ที หรือ Build Operate Transfer ซึ่งเป็นลักษณะการให้เอกชนสัมปทาน ออกแบบ ลงทุน ก่อสร้าง และหารายได้ จากนั้นจึงโอนกรรมสิทธิ์ให้รัฐบาลตามระยะเวลาที่กำหนด โครงการผลิตน้ำจืดจากน้ำทะเล บริเวณพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด จังหวัดระยอง จะสามารถเพิ่มความมั่นคงของปริมาณน้ำต้นทุน ให้กับทั้งพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด เมืองพัทยา และชลบุรี โดยในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพิ่มน้ำต้นทุนเข้าสู่ระบบได้มากถึงวันละ สองแสน ลูกบาศก์เมตร ทำให้เหลือน้ำในระบบถึงปีละ เจ็ดสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร และสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ เพิ่มน้ำต้นทุนได้วันละ สามแสน ลูกบาศก์เมตร เหลือน้ำในระบบถึงปีละ หนึ่งร้อยเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร ลดภาระการใช้น้ำดิบจากอ่างเก็บน้ำ และสามารถนำที่เหลือไปวางแผน บริหารจัดการ ใช้ประโยชน์ รองรับความต้องการใช้น้ำในพื้นที่ หรือกิจกรรมอื่นที่จำเป็น ทั้งด้านอุปโภค บริโภค การพาณิชย์ การเกษตร และการท่องเที่ยว ก่อให้เกิดความมั่นคง และความยั่งยืนด้านน้ำภายในประเทศ และเพิ่มความเชื่อมั่นด้านการลงทุนในพื้นที่ อี อี ซี จากนานาประเทศ